เซนโดยใช้ไม้บรรทัด เนี่ย เสร็จแล้วทีนี้ก็จะพอเอาพอติ๊กเสร็จแล้วก็เอามาเย็บอย่างเงี้ย ดึง ต้องอย่างนี้แล้วก็อันนี้จะจับแล้วข้างนี้ดึง เย็บไปเรื่อยๆเนี่ย ตรงจ็อกช็อกที่ติ๊กเนี่ย เอามาทาบกัน ผ้าบาง ผ้าบางอันมันก็ไม่ย้วย บางอันก็ย้วย อย่างตัวนี้มันไม่ย้วย จะเย็บง่าย อันนี้ใกล้จะหมด พอใกล้จะหมดแล้วเราจะมาดึงดูว่า มันย้วยไหม มันเหลือไหม เนี่ย บางทีบางตามหลักจริงก็ต้องเย็บขั้นข้างข้างหลังไว้ แต่อันนี้ไม่ได้เย็บ เพราะว่าดูทรงแล้วผ้ามันจะ เนี่ย อย่างเงี้ยมันจะพอดีเลย มันจะจบกันแล้วพอดี อย่าให้มัน อย่าให้มันเหลื่อมมาอย่างนี้ ต้องให้มัน เนี่ย ต้องให้มันหลบอยู่ข้างในอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย คือได้พอดี แล้วตอนนี้ก็จับเลย เนี่ย อันนี้การเย็บ สาธิตการเย็บชาย อย่า อย่าให้มันเหลื่อมออกมาอย่างเงี้ย เนี่ย มันไม่ใช่ ต้องพยายามจัดให้มันอยู่ข้างในแล้วก็ดึงเอา เนี่ย จริงๆต้องเย็บกันตรงนี้ก่อน ตรงเนี้ยสำคัญ เนี่ย